สวัสดีครับ วัน <coughs> วันนี้มาแบบเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาแบบ เล่าประสบการณ์การไปเปิดแผงครั้งแรกนะ ว่าประสบการณ์ครั้งแรกเป็นไงของบ้างนะครับของของผม เดี๋ยวเรียงเรียงพระไปนะพี่ แล้วก็พูดไปนะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ว่า ไอ้กดถูกใจให้กด ซับสไครบ์ ให้ แล้วก็ เอ่ออะไรนะ ไอ้ กดเข้ามาชมนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การไอ้ ไปเปิดแผงครั้งแรกของผมนะ <coughs> คือความจริงเราก็ไม่ได้อยากจะเปิดแผงหรอก คืออยาก มันว่างไง ก็ อยากจะแบบไปเจอพวกพี่ๆนะครับ ที่ว่าเขาเปิดแผงอยู่แล้วอะเปิดแผงพระอยู่แล้ว เปิดแผงนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะพี่ เพราะว่า มันต้องมีเพื่อนอะถ้าไม่มีเพื่อนเราก็ ไม่รู้ว่าเราจะไปเปิดแผงกับใคร ผมเคยแล้ว <coughs> ผมเคยไปนั่งเปิดแผงคนเดียวนะ ตามข้างถนนข้างทางข้างอะไรเงี้ย ไม่มีเลย ไม่มีคน ไม่มีคนที่ว่า ข้างข้างทางอะพี่ เคยเห็นไหม ที่ว่าเรียบคลองอะ ผมไปเปิดอย่างนั้นแหละ เพราะว่าอาศัยที่ว่าเปิดแบบ ตอนแรกอาศัยที่ว่าเปิด ใกล้ๆบ้านก่อนนะ อยากลองดูดิว่า เอ้ย ทำไมเห็นเขา เปิดพระขายพระกันง่ายจัง เราก็เลยลองมั่งไง เราอยากรู้ไง เราอยากรู้ว่า เฮ้ย ทำไมเขาปล่อย หรือว่าเขามีหน้าม้าหรือเปล่า ไปยืนส่องๆ แล้วก็ทำมันเปิดราคา เปิดอะไรกันอะไรเงี้ย เราก็อยากรู้ไง ความอยากรู้ไง มีพระที่บ้านอะไรก็เอาไปอย่างนั้นแหละ ไปเปิด ครั้งแรกของผมเลย ผมก็ไปเปิดกับพี่แถวบ้านก่อนนะ พี่คนนั้นเขา ไอปล่อยพระอยู่แล้ว ที่ผมเล่าให้ฟังมันจะมีอยู่คลิปนึงอ่ะ ที่บอกว่า พระท่าพระจันทร์อ่ะ เอาพระท่าพระจันทร์มาปล่อยอ่ะ ที่ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกพระอะไร อันนี้ผมก็อาศัยเช่ามามั่งนะ พระเนี่ยพวกเนี้ย เช่ามามั่งแล้วก็ ของเช่ามาจาก จะว่าเอาจากของที่บ้านก็ว่า น่าเกลียดนะ เพราะว่า มรดกตกทอดเนาะ เราพูดกันอย่างนั้น แต่ส่วนมากผมชอบเช่ามากกว่านะ ผมไม่ค่อยชอบปล่อยหรอก นานๆก็ปล่อยที ผมก็มันก็จะมีแบบว่าถ้าเราไปวางแผงกับเขาใช่ไหมมันก็จะมี ไอ้นี่นะ ของเขาด้วยของเขาจะเป็นชุดหนึ่งอย่างนี้ ของใครของมันอ่ะแล้วก็ของพี่เขาอย่างนี้อันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะ เอาเป็นแบบว่า สมมติของเราเอาไปกล่องหนึ่งใช่ไหม ของเขากล่องหนึ่งก็จะแบบแยกกันของใครของมัน อันนี้แบบ พระทั่วไป ที่ว่าแจกกระทงกระถินอะไรเงี้ยเอามาวางหมดอะผมอะ ไม่รู้หรอก อยากรู้อะองค์ละร้อยสองร้อยเห็นเขาขายกันโอ้โหมัน ผมก็เลยเอามั่งดิผมก็ มั่วๆดิครับไปเรื่อยครับ นี่ทั่วไปมาแบบ ให้มันดูเยอะไปก่อนไม่มีแล้วครับพระ พระทั่วไป นี่เป็นไง แบบนี้ผมเปิดแผงได้ยังพี่ๆเป็นไง ดูโอ้โหสุดยอด มีกี่องค์นะเนี่ย นี่ก็รวมจะแบบสี่สิบห้าสิบองค์นะแต่ พระไม่มีอะไรเลย ก็จะขายไงอ่ะ เห็นมันง่ายอ่ะ ก็ไปวางกันเลยโหของพี่เขาแบบอย่างงี้มาถามนี่ น้องมีปู่ทวดไหม นี่ดูดิ ราหูเอาแบบราหูนะ แบบนี้นะปล่อยได้เฉยเลย ขอให้เป็นปู่ทวดอ่ะเออผมงงเลย เขาก็ ไอ้น้องพี่ขอส่องหน่อยเขาก็หยิบไปส่องนะ แต่ว่าเป็นพระของพี่ผมนะที่ว่าเปิดด้วยกัน เขาถาม มีราหูด้วยผมอยากได้พอดีเลยราหูที่มันเป็นราหูช่วงเนี้ย แล้วมีถามด้วยนะ น้องน้อง องค์นี้นี่ราหูกลางวันหรือกลางคืนแม่ มีกลางวันกลางคืนอีกเราก็เอ้ยตกใจเฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ คนอยากได้มาหากลางวันหรือกลางคืนอ่ะ พี่ผมก็ ผมว่าแล้วทำไมเขาถึงปล่อยได้ แล้ว ไม่ได้ว่าแบบไอ้นี่นะพี่ผมอะ แล้วพี่อยากได้กลางวันหรือกลางคืนอ่ะ ช่วงนี้แบบว่าโควิดมันเยอะว่ะน้อง พี่นั้นพี่ขอนี่แล้วกัน กลางคืนแล้วกันจะได้แบบว่า จะได้ไม่โดนลมเพลลมพัดเพราะว่าราหูอ่ะ ชอบ แบบว่า ไอ้ ป้องกันได้ลมเพลลมพัดกลางคืนอ่ะ นั้นเดี๋ยวพี่พี่ พี่ชายผมก็บอกว่าพี่นั้นเดี๋ยวผมขอส่องก่อนนะว่าเป็นองค์เนี้ย เป็นกลางวันหรือกลางคืนมันจะมีตำหนิบอก พี่ผมก็หยิบมาเลยส่องเลย หยิบมาส่องปุ๊บส่องแบบเหลี่ยมเยอะโอ้โหสุดยอด ส่อง เดี๋ยวผมขอส่องราหูข้างหลังนะพี่ผมจำได้อยู่ว่า อ๋อถ้าเป็นแบบนี้ องค์นี้กลางคืนพี่ องค์นี้ราหูกลางคืน โอ้ยพี่กำลังต้องการเลยน้อง แล้วเปิดเท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อยแล้วกัน พี่คนนั้นเขาบอก เดี๋ยวพี่ขอดูความสวยก่อนนะ พี่คนที่จะเช่าอ่ะ เอาแหมเล่นพระต้องเล่นของสวยด้วยนะแหม ผมก็ไปส่องส่อง สามร้อยได้ไหมน้อง โหพี่ค่ากรอบก็ร้อยกว่าแล้ว งั้นผม เอาสี่ร้อยแล้วกัน พี่คนที่จะเช่าเขาบอก เดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องอีกทีนะ เอาดีป่าวะ แล้วพี่ผมก็เถิมทับโหพี่ ราหูกลางคืนนี่หายากนะกว่าผมจะหาได้นะพี่ถ้าพี่ไม่ไม่ได้ไม่เอาเนี่ยมีคนเอาแล้วนะ พี่คนที่เช่าก็จะไอ้นี่เลย อ้าเอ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 าสี่ร้อยก็สี่ร้อยใส่ถุงให้พี่ด้วยนะ เรียบร้อยดีครับโอ้โหตอนนี้เรา อะไรวะแป๊บเดียวได้ตังค์กันแล้วเนี่ย อ้าวเสร็จแล้วนะพี่ไป สี่ร้อยโอ้โห ไอเราเห็นอะไรวะมันง่ายจังวะ ทั้งทั้งที่แบบว่าพระไม่ได้มีอะไรเลยนะพี่เนี่ยแต่ว่าเขาอยากได้ไง อยากได้ที่เป็นราหูแล้วแล้วราหูกลางคืนด้วยนะโอ้โหแซ่บเลย โอ้โหเนี่ยไม่มีอะไรเลย ได้เพราะราหูกลางคืน โอ้โหยอมเลยพี่ดูพระดิ แล้วดูเดี๋ยวดูพระผมเนี่ยอยู่จนอยู่จนถึงทุกวันนี้พี่ <laughs> พระผมอะพี่ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาองค์ไหนดีนะ เนี่ยเอางี้ดีกว่านี้ตะกรุดตะกรุด เกือบได้แล้ว ผม ไอ้ดอกเนี่ยมีมีคนสามารถส่องอยู่วันนั้นอ่ะ วันเดียวกันแหละกับที่ขายปู่ทวดเนี่ยแต่ว่าหลวงปู่ทวดคนละองค์นะ แต่อันนี้เรื่องจริงที่ว่า ราหูกลางวันกลางคืนนี่อันนี้เรื่องจริงเลยไม่ได้แบบหลอกนะ ประสบการณ์ตรงมาพูดกันนะเนี่ย เดี๋ยวไม่ชัดเลยไม่ซูม ทำไมไม่ซูมให้ จะโชว์หน่อย เดี๋ยวเช็ดก่อนนะ ทำไมไม่จับ เดี๋ยวนะพี่มันไม่จับกล้องไม่จับ รู้จับทางล่าง ไอ้ตะกรุดดอกเนี้ย พวกมาถามเช่าผมเนี่ย น้อง ปล่อยเท่าไหร่อ่ะดอกเนี้ย เมา พันห้าแล้วพี่ ดอกเนี้ย ต้องดูเอาเองนะผมไม่ไม่เก่งอ่ะตะกรุดอ่ะเออเดี๋ยวพี่เขาส่องก่อน พวกเขาหยิบมาส่อง นี่ตะกรุดที่ไหนไว้น้องแบบนี้ ไม่รู้พี่แต่ว่าว่าว่าเก่าอยู่นะ เป็นตะกรุดแบบ ไอ้นี่นะ เก่านะพี่ดูดิมีน่าน่าจะเป็นจุ่มแบบพวก จุ่มพวกน้ำยางหรืออะไรเนี่ยยางไม้หรือว่าอะไรสักอย่างพี่ เนี่ยดูดิมันมีข้าวด้วยนะเนี่ย แต่เป็นตะกรุดโทนนะพี่ตะกรุดตะกั่วโทนไอ หนึ่งสองสามสี่ห้านะพี่ นี่นะ แล้วเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ฝั่งนี้เขาก็เป็นแบบเหมือนแบบทุบมาตะกั่วทุบอ่ะ เนี่ยมีม้วนปิดท้ายเลย แต่ตะกั่วก็เก่าอยู่นะพี่ดูดูนะผมก็ดูไม่เป็นพี่ก็ ชอบก็ต่อราคามาแล้วกัน ไอ้น้องพี่ดอกนี้พี่เอาสัก แปดร้อยได้ไหมโอ้โหพี่ ในใจอยากจะขายโชว์พี่เขาเหมือนกันนะแต่ไม่ไหวไงทุนเรามาแรง อยากจะยอม ยอมขาดทุนเพื่อเอาแบบให้ได้หน้านะวันนั้นอะ แต่ไม่ไหวต่อถูกเกินแปดร้อยเงี้ยโอ้โหเราทุนเรามาเยอะ ต่อไปต่อมาไม่โดนนี่ดูดิ พระแบบนี้อยู่จนถึงทุกวันนี้พี่เออ แต่พระแบบเนี้ยไปแล้วไปแล้วจ้า สามสี่ร้อยไปแล้วจ้า โอ้โห ไม่ได้ปล่อยกันง่ายๆนะพี่พระเนี่ย แล้วพี่เขาสอนมาว่า มึงต้องดูนะเว้ยเวลามึงปล่อยพระช่วงเนี้ยเขาเล่นอะไรกันมึงต้องหามานะ เออเว้ยผมว่าแล้ว แผงพี่ผมเขามีหมดอะลาหูอย่างงี้ปู่ทวดปู่โต๊ะ ปู่ทิม ก็ผมถึงบอกอะพระท่าพระจันทร์ไงน้องที่พี่สอนน้องอะ พระท่าพระจันทร์อ๋อ ร้อยสองร้อยตังเต็มเป๋าน้องเชื่อพี่โอ้โหเราว่าแล้วดูพระเรานี่ ของเขาร้อยสองร้อยตังเต็มเป๋าของผมเนี่ย ดู สองสามพันอยู่จนถึงทุกวันนี้พี่ ดูดิ แล้วช่วงนี้เล่นเบี้ยใช่ไหมผมก็เอาดิผมก็จัดเบี้ยมาดิไม่รู้อะ เก่าไม่เก่าไม่รู้ลงสอบถามพี่ๆเขาไว้ก่อนแต่แบบนี้ไม่รู้เขาเล่นกันมั้ยนะ นี่ ดูทรงดูอะไรนะ เนี่ยแบบนี้อยู่จนถึงทุกวันนี้พี่ พระหลักร้อยหลัก ห้าสิบบาทไปหมดแล้ว แต่อย่างแต่ว่า จากประสบการณ์นะที่ว่าถ้าเรามีแผงนะ เราถึงเราจะไม่ได้ปล่อยพระนะ เราจะไม่ได้เงินนะแต่ มีคนเอาพระมาให้ดูเรื่อยๆนะ นั่งอยู่บางทีอ่ะ สามสี่คนน่ะทำฟอร์ม โอ้โหแล้วเหลี่ยมเขามีกันทุกคนนะลูกค้ากับพ่อค้านะ ไอคนนั้นเขามาเลยแขวนพระมาเต็มเลยมาแบบว่า พี่ไอ องค์ไหนดีว่า เอาเอาเอา องค์ไหนดีอะ เอางี้ เหรียญดีกว่าเหรียญดีไม่รู้ที่นะ แต่เห็นเก่านะ วันนี้กล้องเป็นอะไรไม่รู้ไม่ค่อยสูง เขามาส่องใบส่องมา พี่ ดูพระให้ผมหน่อยดิในคอแม่เหลี่ยมใช้ได้เลย ตอนแรกจะว่าจะมาเช่าพระสักพักเราต้องเช่าอะคนมาเช่าอะ อ้าวเอามามามาดูไหนมีอะไรมาดู อันนี้แล้วกันพี่ เนี่ย ดูให้ผมหน่อยดิแบบนี้เท่าได้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยเราก็เคย เฮ้ย พี่พี่ไอ ตะกรุดดอกนี้นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย เขาว่าลูกศิษย์ลูกศิษย์เขาว่าไอ้นี่กันนะดอกเนี้ยเขาว่า ถ้าใครเป็นลูกศิษย์นะห้าม ห้ามเอามาปล่อยนะ เพราะว่าดอกนี้เป็นเป็นดอกครูนะพี่ ไม่ไหวแล้วน้องตอนนี้พี่ โควิดอ่ะก็รู้อยู่เนาะ อาจารย์ต้องช่วยลูกศิษย์แล้วล่ะตอนนี้ เราก็ไม่กล้าดิพวกพวกบอกกันมาว่าถ้าใครมาปล่อยอย่ามาหาเอานะ แบบเนี้ย เพราะว่าเป็นดอกครูดอกครูอะไรเนี่ย ผมก็ฟังเขามาอีกทีนะไม่ใช่สายตรงหรอก ชอบผมชอบฟังไงเขาพูดไปเรื่อยผมก็ฟังไปเรื่อย แต่ก็ต้องอย่างว่านะโควิดอะเนาะ ทำไงได้ เอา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 ก็เอา ก็ได้มาแล้วก็อยู่จนถึงทุกวันเนี้ย เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เออ <coughs> เราชอบอยู่แล้วไงเราเน้นที่ว่าแบบ ถ้าเราไม่เอาคนอื่นเขาก็เอา ถ้าเข้าตาเราต้องเราต้องเราก็ต้องเอา เนี่ยผมถึงบอกว่า แทนที่เราจะได้ ให้เขาเช่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้เช่าของดีเห็นไหม บางทีนะเด็กปั่นจักรยานมานู่น สี่ห้าขวบโอ้โหแซบเลยถอดเสื้อมาเลย โอ้โหไม่ไม่ธรรมดา ช่วงนี้เล่นงงเล่นงานอ่ะเรามีมาแต่ว่า เราก็ ไม่ค่อยเก่งนะ อาศัยแบบได้ถูกก็ ปล่อยถูก แต่ส่วนมากไม่ได้ปล่อยหรอกส่วนมากไปเช่ากับเขา เช่าเฉยๆไปนะพี่วันนี้มีของหลุดของหลงมาไหม โอ้โหยังไม่มีเลยน้อง แล้วผมไปนั่งดูนะโห จริงนะถ้าเราไปเปิดแผงนะเราสามารถได้ของหลุดของหลงจริงนะ วันหนึ่งเนี่ยโหคนเดินเอาพระมาให้อะ เยอะ ผมถึงบอกไม่ได้ มันไม่ได้ง่ายอ่ะคนที่เขามีประสบการณ์เขาก็ง่ายนะ อย่างเราไม่มีประสบการณ์ขายอ่ะ โอ้โห ก็ดูพระผมดิมันขายอะไรนะพระอะไรก็ไม่รู้จัก อย่างคนที่แบบว่าไอ้นี่ประจำเขาก็ขายได้เนาะ คนที่ว่า คนที่ว่าเขาปล่อยพระทุกวันน่ะเขาก็ปล่อยได้เราก็ยังว่าเอ้ เขาบอกว่ามึงไม่ต้อง มึงเช่ามาเท่าไหร่มึงเอากำไรเท่าไหร่มึงก็เอาแค่นั้นอย่าไป โลภมาก เขาว่างี้ แต่ถ้าเรา ได้พระดีล่ะเราก็นู่นเลยพันทิป ไม่นั้นเราไม่ได้ราคา ใช่ปะ แล้วดูพระผมดิ ส่วนมากพระเงี้ยได้ เงี้ย ผมว่าคูณเงี้ย ไม่รู้อะแท้ไม่แท้เขาเช่าหมดอะขอให้เป็นรูปท่านนะ ดูดิ แล้วผมจะไปปล่อยอะไรไงได้ดูหน้าพระผมดิ ไม่มีอะไรเลย เนี่ย ก็ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเดี๋ยวครั้งหน้ามีพระอะไร มีอะไรจะมาเล่าอีก ก็ฝาก กด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะถ้าคนเยอะผมก็อาจจะ ทำต่อเรื่อยๆนะ ถ้ามีคนดูเยอะก็พอแล้ว มีคนดูก็ดีใจแล้วครับไม่ต้อง ถูกใจผมก็ได้ให้มาดูอ่ะ แต่แต่อย่าด่าผมนะผมก็พูดไปเรื่อย นี่ครับ แท้ไม่แท้ดูเอาเองนะ ผมอันนี้เป็นแบบ ว่ามาเล่าประสบการณ์ การเปิดแผงพระครั้งแรกนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็กด subscribe ให้ผมนะ นี่นะโอ้โหดูทรงเลย แน่นอน โอ้โห คลิปหน้าจะเป็นลูกนี้หรือว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกด subscribe ด้วย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นพระอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ subscribe ให้ด้วยนะครับนี่เหรียญนี้สวยมาก ถ้าอยากรู้ subscribe กันเยอะๆอาจจะมี การรีวิว ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ